สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเมื่อนี้นะคะ พอสังคมเพิ่นมาหาตาเสาเลยนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมในทาง เลขลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะคะ งวดวันศุกร์ที่ หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อสร้าง
ครับ สวัสดีครับผม
มื่อนี้คือมาตาเสาแท้มื่อนี้
มาไอ้ปล่อยเหล้า
โอ้พอสังคมเพิ่นอยากปล่อยเล่า
ครับผม
<laughs> มื้อวันศุกร์เป็นยังไงเขาบ่พ่อ
วันพุธ
โอ้วันพุธเนาะ
ได้ได้เลขฝันอยู่ครับ
ได้เลขฝันอยู่บ่
ครับผมหนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่ได้หนึ่งสี่
ครับผม ครับผม
โอ้เนาะ
อ่า แต่ว่าบ่ได้ลงให้ เอฟ ซี
ค่ะ
เพราะว่าเว้าอยู่ว่าเลขฝันนี่ต้องใจต้องเฮ็ดใจใจเอาให้หมด
ค่ะ
ครับผม
อืม
รัฐบาลไทยผมก็ยังจัดแต่เลขฝันเลย
เอาแตะเลขฝัน
ครับผมเพราะว่า
มั่นใจเลขฝันแม่นบ่พ่อ
มั่นใจเลขฝัน เพราะว่า
โอ้
ค่าขูดคำนวณมันบ่อันนี้นะ
ค่ะ
เพราะว่าคำนวณมันดังหมด
ฝันละไปบัดนี้มื้อนี้มื้อนี้ฝันบ่
กะบ่ล่ะครับ
มื้อนี้บ่ฝัน
ครับผม ฝันแต่พุ่นล่ะ
<laughs> ค่ะ
ไอ้ที่ฝันหลายๆมันสิหลายตัว อืม
มื้อนี้ไปเฮ็ดงานไสมื้อนี้หม้องเก่าน่ะบ่
มองเก่าครับผม
โอ้แต่ว่าโชคดีนะคะผู้ชม
ครับ
พอสังคมเพิ่นมาหา ก็เลยจะมาตามลาวพัฒนาน้ำกันเลยนะคะ
ครับผม
เอาให้พอสร้างเขียนให้นะคะ
แต่ว่าผมก็สิลงเลขฝันทั้ง อันนี้คือกันล่ะ ทั้งสองสุด
โอ้
อืม
ติดเลขฝันไว้นำ
ครับผม
ฝันว่าจังใดก็พอมื้อมื้อนั้นพ่อฝันว่าจังใด
ก ผู้หญิงนั่นแหมที่ว่าเอาถุงยางซุบตัวสองสองคน
ค่ะ
ผมดึงถุงยางออกกับลูกเพิ่นก็ออกมา
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งหนึ่งสี่
แต่ว่าเลขหนึ่งหนึ่งสี่ออกแล้ว
ครับ ครับผมแต่ว่าไอ้หกสามหกบ่
ค่ะ
มันกลับหัวเป็นเลขเก้าอันหนึ่ง
อืม
แต่ผมก็ลงไปในรัฐบาลไทยอ่ะล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าลาวผมก็มีอยู่เก้าสามมื้อนี่
ค่ะ
ครับผมถ้าสิกลับหัวเก้าสามก็คือหกสาม
ครับ ยังลูกไม่ยังไม่ยัง โอ้เออเอาลาวพัฒนาพ่อช่างคม วิ่งแปดกับเก้าบนล่าง ติด หนึ่งสองสาม
ทางคมก็มีแต่แปดสองนั่นล่ะ
เจ้าจนจุดออกคุณบ่พ่อแปดสองนี่
ครับผม
<laughs>
เอฟ ซี เพิ่นว่าให้อยู่ อืม
ค่ะ
อืมแปดสองแปดสองแปดสาม
แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
แปดหนึ่งแปดสองแปดสามมาหลอนแต่สร้างคมอยู่นี่ล่ะ
อืม
มันก็เป็นไอ้คำนวณเนาะครับเนาะ
ค่ะ เป็นสูตรคำนวณนะคะ
ครับผม
ได้ ตัวใดเพิ่นกลับมาลงให้เลยนะคะผู้ชม
ครับผม ผมก็ สิตัดทิ่มก็
มันไปตามสูตรเนาะพ่อ
ครับผม
แนวทางมีงวดเข้างวดหลุดนะคะผู้ชม
ครับ
พอสร้างเพิ่นก็บ่ได้ว่าจะเข้าตลอดเข้าทุกงวดนะคะ มีงวดเข้างวดหลุดค่ะ
<chuckles>
พิจารณาเบิ่งกันแล้วกันนะคะ หลักเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม สามตัว หกเก้าสองแปดหนึ่งแปดโอ้คือสิหามเนาะงวดนี้ เลขฝัน
อ๋อวันนี้ลงให้เลย
ค่ะ เอาอีกแม่นว่าหนึ่งหนึ่งสี่นี่
เอา เทิงรัฐบาลไทยเทิงลาว
ค่ะ ของพอสร้างนี่มีทั้งรัฐบาลไทยมีทั้งลาว
หนึ่งวันที่หนึ่งเนาะ
ลาวพัฒนาค่ะ
เดือน
วันที่หนึ่ง
เดือนสิบ
รุ่น บ่แม่นดิพ่อ
เดือนสิบ
เดือนสิบเอ็ดดิ
โอ้สิบเอ็ดแล้วบ่
อืม
อ๋อสิบเอ็ดสิบเอ็ด
<laughs> มีทั้งรัฐบาลไทยมีทั้งลาวพัฒนานะคะผู้ชม
สรุปไปในคลิปเดียว
ค่ะ
เน้นไปในคลิปเดียว
ค่ะ
อ่า
รุ่นรัฐบาลไทยแล้วก็รุ่นลาวพัฒนาต่อ
ครับผม
สองทุ่มครึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครบ รัฐบาลไทยก็เน้นคู่นี่
อืม
นี่
คู่ใดล่ะ
นี่ นี่
ชุดสามตัวนี่บ่
ครับผม
เน้นเลขฝันนี่บ่พ่อ
เน้นเลขขันรัฐบาลไทยเด้
ค่ะเอาท่านผู้ชม
อืม
อย่าสับสนนะคะ อย่าสับสน
<laughs> ในคลิปเดียว
<laughs> ค่ะ พอสร้างเพิ่นสิร่วมให้ในคลิปเดียวเลยนะคะ
เออ ครับ เพราะว่า
เลขฝันสามสี่เก้ากับหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ
ถ้า เอฟ
สะ
ซี แม่หมูก็สิอันนี้ เห็นอยู่ดอกเพราะว่าผมลงของแม่หมูดูอยู่
ค่ะ
นี่ รัฐบาลไทย นี่
ค่ะ
แต่เก้าสามลงมานี่ อืม อันนี้ลาวเด้อครับนี่
ค่ะลาวเอาเอาลาวก่อนพ่อเอาลาวก่อนเอาบอกเอฟ
อืม บ่เออ
ซี ก่อนลาว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ลาว
เอฟ ซี จะสับสน
บ่ทับดอก
<laughs> ทั้งทั้งไทยทั้งลาวเพิ่นสิว่า
เออ
เอาค่ะ
เพราะว่าโลกเลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
วิ่งแปดกับเก้าครับผม
วิ่งแปดกับเก้านะคะ
ครับเน้นที่เก้า
เน้นเก้าเด่นเก้ารองแปดค่ะ
ครับผม ครับผม เลขติดก็มีหนึ่งสองสาม จับคู่กับแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
ค่ะ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม
ค่ะ
ตัวเน้นของพอสร้าง
ค่ะ
ครับผม
เก้าสองกับเก้าสามเป็นตัวเน้น
ครับผม
ค่ะ
เลขสามตัวก็หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
ครับผม
ค่ะ
เลขไอ้ครับแปดหนึ่งแปด
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
อืม
แปดเอ้ยสี่หนึ่งแปด
ใส่
<laughs> นี่
โอ้ยเขียนผิดอีกแล้ว
เออ
เอาบ่เป็นหยังแก้ไหม
ครับผม
สี่หนึ่งแปด
เออ อืม
โอ้ย <laughs> พอสร้างก็เริ่มสับสนคือกันแล้วบาทเนี่ย
เออ มันหลายอย่างหลาย
จ้ะ
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดนะคะ
อืม ครับแต่ว่าตัวเน้นผมสามตัวคือหกเก้าสอง
หกเก้าสองนะคะ
ครับผม
เลขฝันนะคะ เลขฝัน
ครับ
เอาพ่อเพชร
สามสี่เก้า
สามสี่เก้า
กับหนึ่งหนึ่งสี่
กับหนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่มาวันพุธแล้ว
ค่ะ
ครับผม
มาวันพุธแล้วก็อาจจะมาวันศุกร์อีก
ครับผม
เพราะว่าเป็นไปได้หมดแนวทางของลาวพัฒนาเนาะพอเนาะ
ครับเพราะว่าลาวบ่คือไทยแล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ ค่ะ หรือว่า
<laughs> สิไปคือไทย
ท่านใดมักหนึ่งหนึ่งก็ตัดเอานะคะ
ครับผม
หรือว่าจะเป็นสามสี่
ครับ
หรือว่าสี่เก้าก็ตัดเอานะคะ เพราะว่าของพอสร้างเพิ่นมีเก้าสามอยู่นะคะ
ครับผม
อยู่ในชุด
ครับผม
ในชุดคำนวณนะคะ
ครับ
เอาค่ะผู้ชมแคปหน้าจอตามนี้นะคะ ลาวพัฒนาพระช่างคมนะคะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ วิ่งแปดกับเก้านะคะ เด่นเก้ารองแปดนะคะ
ครับผม
จับคู่ให้มีแปดหนึ่งแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสองเก้าสามนะคะ
ครับ
เน้นที่เก้าสองกับเก้าสามนะคะ เป็นตัวมักตัวชอบส่วนตัวของพอสังคมนะคะ แต่ว่าอยู่ในชุดหกตัวนี้หกคู่นี้นะคะ พอสร้างเพิ่นก็เน้นหมดสุคู่นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นตัวชอบส่วนตัวนะคะเก้าสองกับเก้าสามนะคะสามตัวนะคะหกเก้าสอง
ครับผม
สี่หนึ่งแปดเน้นที่หกเก้าสองนะคะคุณผู้ชมและเลขฝันนะคะ พอสังคมฝันว่ารถหายแม่นบ่พ่อ
ครับผม
ฝันว่ารถหาย ทะเบียนรถสามสี่เก้านะคะ
ครับ
พอสร้างเพิ่นก็เน้นคือกันเนาะคะชุดสามตัวนี้สามสี่เก้าแต่ว่าพอสร้างเพิ่นบ่ได้ตัดให้ท่านใดมักสามสี่ก็ตัดเอาเนาะค่ะหรือว่าจะเป็นสี่เก้าก็ตัดเอาค่ะ
ครับผม
พอสร้างเพิ่นบ่ตัดให้หนึ่งหนึ่งสี่ก็เป็นเลขฝันคือกันนะคะ แต่ว่าก็ออกมือวันพุธไปแล้วนะคะ
ครับ
เอา
แต่สามสี่เก้ากับหนึ่งหนึ่งสี่ผมเจาะรัฐบาลไทย
จอรัฐบาลไทยเลย
ครับผม
โอ้
ถึงมือแรงก็สิเจาะอีก
จออีก
ครับผม คือสิเจาะเน้น
<laughs> เอาค่ะคุณผู้ชม เพื่อได้โชคนำกันนะคะ
เน้นแค่สอง สองคู่นี่
ค่ะ
ครับ
แคปหน้าจอตามนี้นะคะ เพื่อได้โชคได้หมานนำพอสังคมเนาะค่ะลุ้น
ครับผม ครับผม
รัฐบาลไทยแล้วกับลุ้นลาวพัฒนาต่อนะคะ
ครับผม
เอาค่ะคุณผู้ชม ก็ขอบคุณพอสร้างเนาะค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะค่ะเอาคุณผู้ชมพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ